สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูเริง
คุณครูน้อย
ในกิจกรรมกลางแจ้ง แต่ก่อนที่เราจะมาทำกิจกรรม เรามาวอร์มร่างกายกันก่อนนะคะอ่าท่าแรกนะคะให้เด็กๆหมุนเข่าไปทางด้านซ้ายห้าครั้งค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ต่อไปหมุนไปทางด้านขวาห้าครั้งค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ต่อไปสะบัดมือสิบครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่า ต่อไปนะคะ เรามาทำกิจกรรมกันเลยนะคะ เราจะกระโดดเชือกนะคะ วันนี้ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ไปทำกิจกรรมกันเลยค่ะ อ่า เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เด็กๆ เราจะทำกันห้าครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เด็กๆ เราจะทำกันห้าครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม ห้า ยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สนุกไหมเอ่ย ระหว่างที่เด็กๆทำกิจกรรม อย่าลืมส่งรูปภาพและวิดีโอมาให้คุณครูดูทางไลน์ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็มีกิจกรรมกลางแจ้งให้เด็กๆทำเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่ในสัปดาห์ต่อไปนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ